เสร็จกูแน่
อ้าวอ้าวอ้าว
วันนี้เราอยู่กับช่อง
เอ ที วี
แม่งเหมือนช่องเด็กว่ะกูรับไม่ได้
อยู่กับช่องอยู่กับเกมอะไรครับ
กับเกมพระเจ้าจะจะเฮียอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน God Will นะครับผมทุกคน God Will
ครับ
ไม่ไม่ได้มึงอย่าเรียกว่า God ธรรมดามึงต้องเรียกมึงต้อง God อะไรวะเนี่ยอาจารย์โอ้ยทำไมห้องมันรกอย่างงี้อ่า
ลิขสิทธิ์มันยังอยู่
ดารุมะเกมห้ามขยับถ้ามึงเห็นหน้าเขาและกดปุ่มหลังมือหลังมันด้วยเก้าสิบวินาที everyone ตาย อย่าผลักกัน
ก็ข่าวกายเตรียมตัว
อุ้ย ไม่รู้กดปุ่มอะไรไม่รู้
เอาคนด้านหลังก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เชี่ยทำไมมัน
เอาคนด้านหลังกดให้
ดูรุ่นด่า ดูรุ่นด่ากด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  อ้าว ใครตาย
ใครตายวะ ระวังลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวมันจับ
แอนดันดันดันแนนดันดันดันแน
อะไรนะจำไม่ได้
นดันดันดันแนนดันดันดันแนนดันดันดันแนนโอ้ยชน อ้าวกูขยับโอ้โห control โคตรยากไอ้เหี้ย control ยากจัดอ่ะ โอ้ยมา control ยากจังมาน้อง น่ะมันไอ้เหี้ยนี่มันเล่นยากจังวะอ้ากูโดนหนีบไอ้เหี้ยกูโดนหนีบไอ้เหี้ยกูโดนเกียร์กูโดนเกียร์อ่า โอ้ยไอ้สัตว์ถ้ากูไม่เล่นอันนี้มันก็คงไม่อันนี้หรอกไอ้สัตว์โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเล่นใน iPad แม่งเล่นยากชิบหายวิ่งเล่นในคอมดีกว่า โอ้ยมันชนเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้
นี่ไงเราเห็นชื่อเราเห็นชื่อชินแล้วเว้ย
อ้าวไอ้เหี้ยชนเหี้ยอะไรอ่ะเกมกากไอ้สัตว์
เกิดเกิดใหม่ป่ะเกิดใหม่ป่ะเกิดใหม่ป่ะ
เกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่โอ้โหเกมให้นี่กูเกลียดว่ะ เลือกประตูที่มันเหมือนกันเลือกเลือกผิดมึงตาย
อย่าอย่าผลักอย่าผลักกันอย่าผลักกันไอ้เหี้ยอย่าผลักกันไอ้สัส
จำไว้ว่ามันมีสองประตูนะมีประตูหนึ่งที่มีคนจะอาจจะเข้าหรือว่าสองคนก็ได้แล้วแต่
เต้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 แต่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 ไอ้ใครผลักกูกูตัดออกคลิปแน่ไอ้เหี้ยกูจะประจาน เปิดเปิดเปิดน้อง
อันนี้เว้ยอันนี้อัน
เฮ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ย กดนี้นี่กดนี้มี
กันในนี้เว้ยอย่าเล่นผลักกันในนี้
สันดานไอ้เหี้ยไอ้พวกไอ้พวกผัก
กล้าปะกูเหรอ
มึงกล้าผลักกูเหรอมึงกล้าผลักกูเหรอเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูผลักแว่นหลุดไอ้เหี้ยเกิดใหม่ได้ปะ
ได้ดิ เหี้ยอันนี้ยากนะเว้ยอ่านกลับมาแล้ว
มันเกิดไม่ได้มันเกิดไม่ได้ โอ้แต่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 
เฮ้ยอันนี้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 ป่ะ เฮ้ยอย่าอย่าพัก
ไอ้เหี้ยใครเด็กสุดพักมันใครเด็กสุดพักมัน เด็กสุดมึงอ่ะมึงเด็กสุดเออมึงคิดมึงเฟี้ยวมากเออ
อ้าวโดนไฟแล้วมาตายจริงนะไหม
เฮ้ ตาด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 าโอ้ย กระโดดกระโดดกระโดด
อุ้ยโดน
ไอ้ไอ้เหี้ยเร็วเฉย โอ้ยนี่ไหนวะไหนวะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มองล่างมองล่างมองล่าง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มองล่างอันไหนวะ
วาทันไหมโอ้ยวาทันด้วยเอาเหี้ยวาติดบัก เสร็จยังจบยังจบยัง โอเคจบแล้วมั้งยังยังไอ้เหี้ยกูว่าต่อไปบัฟความเร็ว
ไม่กลับหัวกลับหัวกลับหัว
อ่าเช่ตาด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 า ดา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  เจอแล้วเจอแล้วกูกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วฝากมันกลับเข้ามาทำไมเอาไป
ออกไปออกไปไม่ใช่ก็เครียดออกไป อี
กี้กูมีบุญวาสนาไฟผลักกูเข้ามา
โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย เชี่ย
ต้องเอา
อ๋อ
ต้องเอาตาอะไรวะ
มีอีกมีอีกกูด่ามีอีกกูด่าเฮียแม่งมันมันเยอะไปเปล่า โอ้ยยังไงประตูสู่เส้นชัย อ้าว บูดหาพ่อเข้าไป อ้าวไอ้พวกหนูตัวน้อย
ใครเป็นวะเจ้าของช่องเหรอ
กูว่ากูว่ากูว่าไอเปอร์กูว่าไอเปอร์กูว่าไอเปอร์ชัวร์ เอา
เราแอบอยู่แถวนี้หรือว่าจะลงถังขยะก็ได้
ว้าว speed นี่มันคืออะไรกัน speed ที่กูโหยหามานาน
เราได้อยู่ที่ใด
เอ๊ะ
แต่ถ้ามาตัวใครตัวมันนะ
ผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เสร็จกูแน่
อ้าวอ้าวอ้าว
ทำไมอ่ะ
อยู่ไหนนะน้องอยู่ไหนกันล่ะน้องอยู่ไหนกันเหรอ
กูยิ่งเล่นแบบนี้ไม่เก่งอยู่มึงบอกทำไมอ่ะไอเปอร์
อ้าวอ้าว อ้าวสวัสดีดัง อ่ะจุกกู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 จุกจุกอ่ะจุกอ่ะจุก อ่ะจุกจุกกูจุกอ่ะจุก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 กูเหรอมึงจุกกูเหรอ อะไร จุกกู ไอเด็กเหี้ยนี่ โอ้ยไอ้เหี้ยแต่กูรอดเจนเกนก้าไอ้สัตว์เจนก้าไอ้เหี้ย
เคยเล่นแล้วอ่ะเคยเล่น
มันคืออะไรวะ
ไม่เคยอ่ะ
กูไม่เคยวะ
ไม่เคยมันคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันจะอ้าวเหี้ยชิบหายแล้ว
จนกว่าพวกเราจะตกไม่งั้นก็มีเฮ้ย
โอ้ยเจอละ โอ้ย ไอ้ยกูรอดแล้วหรือเปล่าวะ ฮ่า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  ไอ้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 มันดันกูไอ้ไอ้ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เกือบตายเหี้ย มึงจะฆ่ากูเหรอไอ้ดองออกไป
ฟังข้างล่างได้นะฟังข้างล่างได้นะข้างล่างฟังได้
รู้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 แต่ด้านบนมันดูหนุกกว่า
โอ้ย มันจะฆ่ากู
เนี่ยข้างล่าง
มันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากู
ไอ้เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ย
เครียด
หนีไปไงอ่ะแล้วหนีไปไงอ่ะ แล้วหนีไปไงอ่ะ เอา
สนุกจริงๆเลย
ใจสะใจสะใจได้ยิงเพื่อนแล้วสะใจ
มันต้องซื้อด่านด่านนี้ไม่เคยเล่นมันต้องซื้อของปะวะ
ไม่ใช่ไม่ไม่
น่าจะ
ทำได้
ไม่ไอ้ คืออะไรอ่ะ ฮะ
ให้เยอะที่สุด
ซื้อของกดตัวอีซื้อของแล้วกูเก็บหมดไอ้เหี้ยกูเก็บเต็มแล้วกูเก็บเต็มแล้วกูวิ่ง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 
วิ่งไม่ขาดกูวิ่งไม่ขาดจังหวะนี้
เอาต้องต้องวิ่งไปขายด้วยเหรอไอ้เหี้ย
เออ
เต็มแล้ว
เอาพี่วาเออชอบพี่เขา
วิ่งไปขายยังไงอะ ทำไม่
ไอ้
ปกติก็วิ่งใส่อันมันก็เข้าให้เลยนะ
อ๋อโอเค
อ๋อนี่ไงอ๋อ
ไอ้
ยัดไส้หน้ากูเลยของเต็ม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  เพื่อนใครได้เยอะสุดก็คือคนนั้น ชนะเหรอ
Attention, the store is closing soon.
อะไรวะ โอ้ยวินาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้าย
ไม่ได้แล้วต้องถอยต้องถอยเนี่ยถอยร้านจะปิดแล้ว
ปึ๊บ อ้าว
เท่ากันไอ้เหี้ย
โอ้ย thank you for shopping at God อ้าวเหี้ย อ้าว
เฮียเพราะว่ากูมีศูนย์ชีวิตแล้วตอนเนี้ยไม่มีชีวิตแล้ว
ไม่อันนี้คือเกมสุดท้ายแล้ว
อันนี้ซื้อไม่ได้
อ้าวเหรอ
อันนี้ใช้ชื่อไม่ได้ ตายแล้วตายเลย
ใช่ สุดท้ายมันก็ต้องตายดีสวัสดีน้อง สวัสดีน้อง สวัสดีน้องไปไหนน้อง น้องชายน้องชาย
เรามันดีจริง
<laughs> อ้าว สวัสดีน้อง ไม่ใช่มึงหรอก
ครับ
เอ้า ล็อกเป้าว่ะไอ้เหี้ย
เป้าหมายชัดเจนเป้าหมายชัดเจนเป้าหมายชัดเจน
ไป
เอามาให้เอามาให้
อ้าวไอสัตว์
ตายไหมล่ะ
ตายไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายไอ้สัตว์ กูเชียร์วากูเชียร์วากูเชียร์วาสู้สู้สาวดุน
อีพร้อมละกูเต้นเลย
สรุปกูลืมเปิดไมค์
อันนั้นไม่ขับ ไม่ไม่ไม่อันนั้นกดอยู่นะกดอยู่
เย็ดดิสัตว์
เกมชาเวอร์สตาร์ทโบ สู้สู้เอ้ยอาจุบอาจุบ นานนานตาย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยคีบ
นี่ดำเอ้ยอย่าคีบกูขึ้นมาดิ
กระทืบต่อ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 โอ้ยศึกสุดเพลงสุดเมามัน
เออ
นี่สองร้อยแล้วนานปิวเลยนอนตุ่มบุ๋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 มเลยมึง
ไม่รู้
นั่นไอ้เฮีย
โอ้โหตีเป็นอย่างนี้ไม่พูด
เรียบร้อย
จบเรียบร้อย กาไอ้กาคนเปียกไอ้เรื่องเปียก
finish him
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย finish โอ้ยไม่ลืมกูขอแบบถ่ายภาพไว้โอ้ย
โดนไล่น้อง
กูยังไม่ได้แคปเลย กูยังไม่ได้แคปเลยสัส
ไม่ใช่ของผมนะอันนี้ของผมนะ
ไหนไปอ้าววา
ไอ้เหี้ยเรา
โอ้ยวาโดนวากลายเป็นคนบ้าไอ้
จะมีคนชมทุกคนต้องชมเว้ยสวย
โอ้ยออกไปสู่โลกกว้างอันไกลโพ้น เพลงไอสัตว์เพลงโคตรมันลิขสิทธิ์
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมกอติวเอาเอาเกม
โอ้ยกูมีข่าวที่จะบอกกูลืมเปิดไมค์